เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยตกใจ
มาเปล่า
โอ้
<laughs> เห็นเขา
เบรกถ้าไม่ทัน
เห็นวัดอันนั้นใช่ป่ะเขาวังและวัดเขาบันไดอิฐ เห็นปะคะเห็นยอด
วัดเขาวังไม่มี
นี่ นั่นไงนั่นไงที่ยอดพระพุทธรูปอยู่บนยอดนั่นน่ะคือเขาบันไดอิฐ
มีแต่วัดเขาบันไดอิฐ ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วล่ะ
ใช่ค่ะเลี้ยวเลยค่ะ
ฮะ จริงเหรอราชนี
จริงค่ะ นี่ไงทางขึ้นรถเก๋งขึ้นซ้ายรถบัสขึ้นขวา
ทางขึ้นทางลง เฮ้ยแล้วมันเงียบขนาดนี้ใครจะกล้าขึ้นน่ะ
ขึ้น อันนี้ทางลงทางนี้ต้องขึ้นทางนี้
เดี๋ยว
นี่ไงวัดเขาบันไดอิฐ
มีรถตามเรามาด้วย กูก็งงเดี๋ยว
นี่เขาต้องขึ้นตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหมรถเขาขึ้นทางนั้น
อ๋อ
เขาหักศอกเข้าไปเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราขับขึ้นได้ไหมอะเลชี่
ได้โอ้โหพี่เป็นไอ้หนุ่มรถกระบะนะ
หนุ่มรถกระบะนี่แหละยะค่ะ
อ๋อกลัวเหรอถามจริงถ้าไม่มั่นใจจอดข้างล่างก็ได้นะแล้วเดินเอา
มันชันไหมล่ะ
ไม่รู้ โอ้ยพี่กำภูไม่ไหวไม่ต้องนะ
รถเก๋งปิกอัพขึ้นซ้ายรถบัสรถใหญ่ขึ้นขวาอ่ะมีขึ้นซ้ายขึ้นขวาด้วย
แต่ว่าตรงนี้มันชันมากไหวไหมคะ
มันไม่ชันมั้ง
เอาขึ้นเกียร์ต่ำๆไป โอ้ยขับรถมากี่ปีแล้ว
ขับหลายปีแล้วแต่ไม่เคยขับขึ้นเขานะจ๊ะ
อืดหน่อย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 อืด <laughs> ร้อนมากเลย
เอ้ย
เฮ้ย
สำเร็จ
โอเคโหขึ้นมาแล้วเป็นลานกว้างเลย
ใช่เหรอใช่วัดเขาบันไดอิฐเหรอเนี่ยทำไมมันดูเงียบๆเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ค่ะ หาที่จอดก่อนเลย
ฮะถึงแล้วเหรอ
ใช่ นู่นไงไปตามจอดตามเขานู่น
ตากแดดจอดในร่มดีกว่า
โอ้โห รถมันก็จอดตากแดดอย่างนี้แหละ
จอดในร่มตรงนี้ดีฝ่านะ
จอดหน้าเมนเลยเหรอ
ไม่ใช่หน้าเมนนี่ศาลา เฮ้ยเขาจะมีจระเข้อยู่บนรถกันคืออะไรอ่ะ
มีจระเข้อยู่หลังรถ มีจระเข้อยู่หลังรถ
คุณพี่ครับ
ขอบคุณนะครับผม
แล้วเราจอดตรงโน้นจะเป็นไรเปล่าครับไม่รู้
ตรงหน้าศาลา
ตรงไหนจอดตรงไหน
ตรงหน้าศาลาตรงโน้น
ตรงเมน
โอ้เอามาเลยมัน ไปจอดตั้งไหนเมื่อไหร่
เมื่อกี้
เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ไปกลับมาเลยนี่มันลงกันนะเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นกัดยางหมดเลยนะ
เพราะว่ามัน
เอาจริง
โอ้
ไปมาจอดนี่เลยโอ้โห
เปล่า
เร็ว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 
ไปจอดอะไรตรงนู้นนะ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไป
คือจระเข้ที่หลังรถเนี่ยมันจะช่วยไล่ลิง
ไม่บางคนไม่รู้นะไปจอด
เหรอ
อ๋อไม่ได้เลยนะแป๊บเดียวแหละ
มัน กัดยางเหรอ
ก็นี่ไงนี่ไง
นี่แหละ ไม่กลัวไอ้ตัวใหญ่ไม่กลัว
นู่นไงนู่นไง
ตัวใหญ่ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวจะเสียของรัก ยิ่งนี่ไอ้นี่มันไอ้จับด้วยตัวนี้ตัว
มันไม่ใช่กัดยางรถพี่แล้วเหรอ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไหน
ยังใจเย็น เพิ่งรู้นะคะว่า ลิงอ่ะ กลัวจระเข้นะ เข้าตุ๊กตาจระเข้อ่ะ มาวางไว้บนหลังรถ
ดีนะเนี่ย เราก็ว่าเอ๊ะทำไมรถทุกคันมีจระเข้วาง
นึกว่าเป็นแก๊งออฟโรด
เออ
ที่แรกว่าเป็นแก๊งออฟโรดเขาเอาไอ้จระเข้เป็นสัญลักษณ์ว่าเนี่ยตามกันมานะถ้าเห็นหลังมีจระเข้
อืม
เอาถ้างั้นคุณกระปุกไปเอารถ ไปจอดที่นู่นเลย ดูซิมีร่องรอยโดนกัดยัง
ยังไม่มายังไม่มา
ไม่มานะคะ
เรามีหมาตัวหนึ่งไว้รักษานี่
เดี๋ยวเขาไปรอตรงนู้นนะ เนี่ยค่ะลิงก็จะอยู่ด้านบนภูเขานี่นะคะเห็นไหมคะห้อยโหนจนทยานอยู่ตรงนั้นนะคะ
มาเอาลงมาเลย ลงยางมาเลยอีกพอ
<laughs> ไม่รู้ว่าจะต้องมาจอดตรงนี้
โอ้ใช่ใช่ ถ้าไม่มีคนดูนะถ้าไปนะถ้ามันลงนะเนี่ยมันจะหายเลยนะเนี่ยมันกัดเลยเนี่ยกัดดึงไปเลย
อ๋อ อ๋อมันจะกัดยางใช่ไหม โอ้โห นึกว่ายางล่าง
ดี ไม่ใช่
<laughs>
โดนกันบ่อยไงดีนะตาดีนะถามผมก่อนเพราะไม่เห็นรถไง
อ๋อโดนกันบ่อยใช่ไหม ไม่ทีแรกหนูไม่รู้ว่าเอ๊ะไอเนี่ยคือสัญลักษณ์อะไรจระเข้อ่ะไม่รู้
นึกว่าเป็นแก๊งจระเข้
นึกว่าเป็นแก๊งออฟโรด
กันไม่ให้ตัวเล็กลง
อ๋อ
อ๋อแล้วมันกลัวเหรอคะ
ไอ้ตัวเล็กกลัวแต่ตัวใหญ่ไม่กลัว
อ๋อตัวใหญ่ไม่กลัว
ตัวใหญ่นี่มันไม่ลงหรอกไม่ยุ่ง
อ๋อ
แต่ตัวเล็กเนี่ยตัวซนที่สุด
อ๋อ
มันลงรถปุ๊บเนี่ยมันจะกัดก่อนเพื่อนเลย
มีสักกี่ตัว
มันมีประวัติอะไรถึงไอ้พวกนี้มันถึงกลัวจระเข้ครับคุณลุง
มันเป็นนิทานที่เล่ากันนะ
เหรอ
ลุงก็ฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมาตั้งแต
เหรอ่
30-40 ปีที่แล้วตอน
เหรอ
อืม
ที่ยังเล็กๆนะก็ว่า
อืม
ลิงเนี่ยมันไปหลอกจระเข้ว่าจระเข้มันอยู่ในบึงนะ
อืม อืม
นี่ก็ความอดอยากว่ามีไม่มีปลาใช่ไหม
อ่า
ไอ้ลิงลงมากินน้ำ
อืม อ
อ่า
พอลงมากินืน้ำนี่ก็หลอกจระเข้พอกิน
ม
อืม
น้ำอิ่มแล้วว่านู่นน่ะบนยอดเขาน่ะมีบึงอยู่ปลาชุบชุมเขาว่าอย่างนั้น
อืม อืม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 
แล้วเสร็จแล้วก็จระเข้ก็ไปลงเชื่อไป
อืม
อืม
พอไปแล้วเนี่ยพอถึงที่ราบลิงตัดกระบองไม้กระบองหนึ่งตัดไว้ขึ้นภูเขาลูกหนึ่งก็ตัดไว้
อืม
อืม
พอครบเจ็บลูกเนินภูเขานะ
อืม
ก็เลยบอกจระเข้ว่าโง่ก็ว่า
อืม
บนยอดเขาจะมีน้ำมีปลาที่ไหนก็ว่า
อืม
แล้วก็ตีจระเข้นะ
อื
อืม
ตีกลัวจระเข้จะกลับมาบึงเก่าทั้ง7ลูกกับ7ที่ราบอะ
ม
อืมอืม
หลังตะปุ่มตะปามหมด
อ
อืมื
ไม่จมแล้วคราวนี้พอไม่จมก็ว่าให้จระเข้กลืนก้อนหินลงไปก็ว่า
ม อื
อืม
แล้วแต่หลังจากนั้นจระเข้ก็จมลงนี่
ม
อืม
จระเข้ก็คอยกินว่าลงมากินน้ำเมื่อไหร่จะกินแล้ว
อ่ากิน
นี่
อ๋อ
ลิง
พอลิงลงมากินน้ำใช่ไหมก็งับเลยพองับปุ๊บ อารามที่งับลิงได้แล้วเขาก็หัวเราะ
อืม
จะกินอร่อยสักทีทานที่รอเขา
อืม
ลิงอยู่ในป่าเขาได้ยินเขาเลยว่าโอ้ยฮือไม่อร่อยหรอกถ้าจะกินลิงอ่ะเขาว่าต้องหัวเราะฮ่าฮ่า
อืม
จระเข้ลงเชื่ออีกพออ้าปากลิงก็โดดออกมาทำให้ลิ้นเขาขาด
ฮ่าฮ่าเอง
อื
อ๋อ
ม
และลิงหลังจากนั้นมาลิงก็รอดไปแต่ก็กลัวจระเข้แต่แล้วมันก็
จระเข้
อืม
เหมือนกับคำสาป เห็นจระเข้อย่างนั้นเลยนะ
อืม
มันก็ร้องเข้าใกล้แล้วใกล้อีกไปดูใกล้แล้วใกล้อีกบางทีลิงจระเข้ก็กินได้สมัยที่พ่อผมยังไม่เกิดนะ
อืม
อืม
ที่แก่งกระจานเนี่ย
อืม
จระเข้มันอยู่มันชุกชุมอยู่
อืม
<coughs> พ่อลงไปดัก ปลาเอาลอกไปดักปลานี่คอยลิงร้อง
อืม
คอยสังเกตดูจระเข้มันลอย
อืม
พักเดียวแหละฟาดโป้งก็ให้ได้กินละนั่นนะ
แล้วเวลามาเที่ยววัดเขาบันไดอิฐเนี่ยเข้าไปที่ไหนกันบ้างครับ
ถ้าจะเที่ยวให้หมดนะ อันดับแรกเราก็จะขึ้นไปด้านบนไหว้สังขารหลวงพ่อแดง
หลวงพ่อแดงตรงศาลาหลังโน้นใช่ไหม
เนี่ยศาลาเนี่ยหลวงพ่อแดงนี่ท่านมรณภาพเมื่อวันที่
อ๋อ
16 มกราคม 2517 อายุท่านได้ 96 ปี
90
ท่านมร
อืม
ตอนมรณภาพนะ96 ปี
ปัจจุบันนี้ท่านมรณภาพมา 47 ปีกับปีนี้แล้ว
47 ปีแล้วแต่ว่าร่างท่านยังอยู่
ร่างยังอยู่ในโรงมุกนะ
หลวงพ่อแดงนี่ท่านเป็นเกจิด้าน
อืม
เป็นเกจิอาจารย์ทั้งท่านดังทางเมตตาแล้วแปลภาพครับ
ไหนครับ
อืม
แล้วถ้าหากว่าเราไหว้เสร็จแล้วเราลงไปเนี่ยตอนนี้อากาศเย็นแล้วถ้าเดินไหวนะเดินขึ้นเขียนว่าทางไปพระองค์ใหญ่นะเดินขึ้นไปบนยอดเขาขึ้นไปบนฐานชมตัวเมืองเพชรบุรีเมืองเพชรบุรีนี่ก็จะมีเขาวังเป็นวังของรัชกาลที่
อืม อืม
4
หลวงพ่อแดงนี่ไงโลงศพท่าน
โอ้
โอ้ยศาลาโบราณ
ศาลาแบบใหญ่โตอลังการมากอ่ะ อืมดูศาลา
ร่างของท่านอยู่ในโลง อันนี้เรามา
ที่นี่ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อด้วยนะคะ
2,000 บาท บูชาหลวงพ่อแดงมาแล้วหนึ่งองค์
ได้เหรียญท่านมาใช่ไหมให้ท่านคุ้มครองนะ
เหรียญหลวงพ่อแดง สาธุ พามาหาพี่เขา
ที่ไหนอะ
มาคุยกับพี่เขา
ที่ไหน
พี่เขานั่งอยู่นี่
อีกแล้วอ่ะนึกว่าคน อ๋อ หุ่นทำบุญปีเกิดนะ ทางไปถ้ำ
เนี่ยถ่ายป้ายทำยังอุ้ยตกใจ
ว้ายแม่ตกใจหมดเลย
ตกใจคุณลุง โอ้ยเราก็ตกใจ แหม ตกใจเลยคุณลุงเลย ก็ดีนะ
ซื้อโลงศพให้กับผู้ยากไร้
ซื้อโลงศพให้ผู้ยากไร้ คุณรัชนีแต่คุณรัชนีทำบุญ
ให้ลูกไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ สุขภาพแข็งแรง <laughs> ตกใจ
อืม
ตกใจหมดเลยอ่ะทีแรกอ่ะ
อืม ตกแต่
เขาพูดยังไงรู้ไหมเข้ามาใกล้
อ่า
ๆผู้ยากไร้ เขาซื้อโลงศพให้กับผู้ยากไร้ <laughs> ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
โอเค
อืม <laughs>
เดี๋ยวทำบุญบ้างดีก จะได้
คุณกำภูทำบ้าง
ขอบุญกุศลนี้นะครับ เป็นผลปลอดภัยไร้โรคพยาสิ่งร้าย อย่ามีทุกข์
อ้าว ไม่ขึ้นไปไหว้พระใหญ่เหรอ
ไหว้หลวงพ่อแดงแล้ว
<laughs> งั้นวันนี้ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะวันหลังค่อยขึ้นข้างบนเนาะ
ใช่ ไหว้หลวงพ่อแดงแล้ว
พอดีว่าวันนี้เตรียมรองเท้ามาไม่พร้อมที่จะปีนบันไดนะคะก็เลยเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยววันหลังมาเที่ยวใหม่นะคะที่วัดบันไดอิฐนะคะที่อำเภอเมืองเพชรบุรีเนาะ
ใช่
อันนี้ขึ้นอำเภอเมืองเนาะคุณป้า
ขึ้นอำเภอ
โอเค บ๊ายบายนะคะ
บาย